อุ้ยดูเสียงดิ
อุ้ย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 
ตับตับเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถ
อุ้ย รถฉัน
น่ากลัว อุ้ยดูก้อนหินที่มันโรยมาดิ อู้อู้อู้ อู้
อันนี้ด้วย
ทุกคนดู อุ้ยมันกระแทกหัว อุ้ยเจ็บไปด้วยเธอ เมื่อกี้โดนหินกระแทกหัวยังเจ็บอ่ะ
โอ้
แม่ดู
น่ารักอ่ะ
เออโดน โดนหินกระแทกหัวอีกแล้ว
ว่าเขาก็ไม่ว่าไง
อ้าว
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ดูดิ
เราเดินมา
นะ
มาทำไม
เธอพูดไป
อือฮึ
ยังได้ยินเสียงลมอยู่เลย
พาราโลซอรัส
ตายแล้ว โอ้โหที่ผ่าเราไปเมื่อกี้เลยอ่ะ
สวยอ่ะ
สวยมากเลยค่ะลูก
ไม่ก็เขาโดนหินกระแทกหัวแล้วสองที เออ จะได้ไปเราก่อนไปไหนอ่ะ
อืม อยู่นี่
เหรอ
เฮ้ยเธอปิดทำไม
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
เฮ้ย
เร็วดิ
อะไรนักหนาวะ
เออไปเร็วขับมาเร็ว เร็วขึ้นขึ้น
ตัวนี้ตัวอะไรคะ
เสียงอะไรวะ
คิดแล้วแกแม่
ไปไหนต่อ
ซีเล็ก
ขับเลยตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เป็นไดโนเสาร์กินอะไรคะ
ไปไหนซ้าย
กินเนื้อไง ไม่ดูอ่ะ
กินเนื้อเหรอ
เออไปขึ้นไปไป
อ่าไม่ดู
เออ
ไปเร็วเลี้ยวไปเลี้ยวไป
เนื้ออะไรมั่งอะเนื้อภูตะวัน
เฮ้ยภูเขาอยู่
ไม่ใช่เนื้อคนกับแบบว่าเนื้อเนื้อในสดต่างๆที่กินพืชอ่ะ
เนื้ออะไร เหรอ
โอ้ยเออไป
แล้วพาราโลซอรัสกินอะไร
นั่นแหละ
กินพืชไง
เหรอ
สวยงามไปที่สวัสดีครับ
เดินข้างหลังก็จะย้ายหมดแล้ว
นี่จะว่าอะไรอีก
เธอไม่หลุดใช่ไหม
อืม
ไม่หลุดไม่หลุด
โอเคโอเค เพราะน่าจะเป็นเพราะว่าเธอขับน่าจะไม่หลุดลงไปดิ
แล้วรู้ไหมเนี่ยตัวอะไร
แม่ว่าจะเป็นเทอราโนดอนแน่เลย
เออมันขับไม่ไปอ่ะ
ถูกอ่ะ
มันถอยหลังอ่ะ
ไม่ถูก
ทำไมอ่ะ
ตัวอะไรคะ
ถูกไหมแม่แม่เจี๊ยบแม่ตอบถูก
ขับไปด้วยความเร็ว
ชื่ออะไรนะ
เนี่ยนี่
แต่เราจะตอนที่แม่ตอบยาก
อ๋อ
เออ
เทอราโนดอนตัวนี้กินอะไรคะ
อะไรเนี้ย
กินเนื้อ
กินเนื้ออีกแล้วเหรอ
เนี่ยแล้วมันติดเลย
รถพังนั่นแหละ ไปส่งอู่ไป
ปีกนะแม่
เอาไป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 อีกรอบอีกรอบ
อืม
ไปลุย
โอ้โห
ขวาเนี่ยขวาเนี่ย
มันกิน
เฮ้ยอ๋อลงไปลงไป
อ๋อ อุ้ย
เหมือนอะไรอุ้ยของพาวแวะก่อน
นี่หนูว่าทำไม่ถูก
จ้ะไม่เป็นไงลูก
เขาไม่ได้หมุนนะเมื่อกี้ เอียด อ๋อเป็นไงคนมันดิฟเก่ง
เย้ อะไร นี่คือของพาว
สวยอ่ะ ไอ้คุณวะ
เนี่ยปีกอะ
ไม่ลงเลยไม่ได้
อื้อหือ
น้องว่าไม่ค่อยได้สวย
บินบินบิน
นี่ไงมันส่งพลังงานให้ด้วย นี่ไงมันส่งพลังงานให้อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
มีแม่น้ำอ่ะ
อืม ไง
ไหนส่งของพาวอ่ะ
ภูเขา
เธอก็ลงไป
อันนี้ว่าอะไรอะคะ
ของที่พิมบอก
อ๋อ
มียาแบบกูอะที่กูว่า
ค่อนข้างที่จะใช้เยอะนะฮะมันเป็นส่วนผสม
พอแล้วเหรอ
อันนั้นยัง
ไม่ว่าไซเทอราทอปหน่อยเหรอ
แป๊บนึง
วาดยากอะ
อ๋ออ๋อแป๊บนึง อันนี้อะไรอะคะลูก
ไม่รู้
อันนี้อะไรคะลูก
เจอ ต้นไม้ปะวะ บ้านคน
อืมถูก
เดี๋ยวได้ใจโพสแน่
คนยุคหิน
นั่นไงนั่นไงยังไปไม่ถึงไหน
โอ้โห สวยจังเลยอะ
หนูว่าว่าเรียนแบบจากเพชรเนี่ย
ค่ะ
ครูกวางก็บอกว่าต้นหนึ่งปหนึ่งครูกวางก็สอนต้นไม้ทำ
อืม อือฮึ
สอนต้นไม้
จ้ะ
ทุเรียนเอาให้น้องอ่ะ
อืม
แอบกินไปชิ้นหนึ่ง
บอกแล้วเทพเขาทำกัน
อือฮึ
ขับรถไม่ได้ขับดี
อันนี้อะไรอะคะ
มันไง
อะไรอะ
นะ
คน
คน
อืม
คนอยากเป็นงั้นนะ
ก็กางเกงไงกางเกงคนไม่รู้ทำอ่ะ
ทำไม มีแบบเนี้ยคนท่านจะใส่แบบนี้
เหรอ
อืม
อ่า
อืม
คนทำใส่แบบนี้กัน
อืม
หนูเคยเห็นอยู่
ทำไมแม่ไม่รู้จักเลยลูก
อ่าก็อามองน้องไม่ออกอ่ะ
ไปทางไหน
บางครั้งหนูยังมองไม่ออกเลย
อะไรอีกเนี่ย อะไรโผล่อะ
ปลา
ปลา
เดิน
หางปลา
อ๋อปลา
ลงมาจากรถไป เดี๋ยวขอกดมิเตอร์ก่อน
เสร็จแล้วเหรอคะ
งู
ตัวหางลูกตุ้มไง
เก็บตังค์ไง
อืม
อ๋อไอตัวหน้าอา
ตัวมีกรอบป้องกันหลังอ่ะ
ได้
ตัวนั้นมีกรอบป้องกันหลัง
อืม
เขาบอกว่าดาวเราทรัพยากรน้อยมาก
เนี่ยวาด วาดดีกว่าเด็กปหนึ่งอีกนะเนี่ยอา
นะ
อืม
เท่ากับเด็กปสองเลยอะ
I love you ธรรมชาติ ดาวเนี้ยเหมือนดาวโลกเลยอ่ะเขียวปีเลย
ตุ้มหนาม
อาที่โรงเรียนหนูไม่มีใครรู้จักไดโนเสาร์สักคนเลยอะ
อืม
ก็จับคนเดียว
ตอนนี้เหมือนว่า
อือฮึ
มีหนูคนเดียว
ตัวเรายังไม่เต็มฮะ
อันนี้คือตัวหางลูกตุ้ม
สมองเลย
อืม
อืม
กรอบป้องกันหลังไงแม่มันกรอบป้องกันหลัง
เหรอ อ่า เสร็จยัง
อืมคิด
เอา เออ
อ่านะแม่แม่ขอหมุนภาพหน่อยได้ไหมคะ จืมจืมคุณแม่ดูภาพกับหัว ฝีมือน้องภูตะวั
ปลา
น
ว้า
มีพลังสลัดลูกตุ้มเทอราโนดอนและทีเล็ก
หนึ่งให้มันเด้งก่อน